คุณแม่เจนนี่ความน่ารักของคุณยายที่มาช่วยเลี้ยงค่ะ สาวสวยอย่างเจนนี่เกิดที่ลอสแอนเจลิสนะจ๊ะ สหรัฐอเมริกา เป็นบุตรของสมศักดิ์กับชมัยพร เทียนโพสุวรรณ มีน้องสาวคนเดียวชื่อชาลิสาแจนนิสเทียนโพสุวรรณ สาวเจนนี่เธอเกิดและโตในสหรัฐอเมริกาก่อนจะย้ายกลับมาเมืองไทยเมื่ออายุได้ 11 ปีค่ะ โดยเธอนั้นสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี ต่อมาเธอนั้นได้รับการชักชวนมาเล่นละครโทรทัศน์ของหทัยรัตน์อมตะวนิชซึ่งเป็นผู้จัดละครผลงานที่ทำให้คนอื่นนั้นรู้จักเธอจากละครเรื่องสายรุ้งและมีร่วมงานอื่นๆอีกมากมายค่ะ เช่นกะล่อนคูณสองรักสุดหัวใจยอดชีวันนางโจรพระจันทร์แสนกลสมปองน้องสมชายและยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นคุณแม่ที่แซ่บตลอดกาลค่ะสำหรับนางเอกสาวเจนนี่อรพัฒน์นาป้อมเพชรภรรยาของมิกกี้นนท์อรพัฒน์นาป้อมเพชรหลังจากที่แต่งงานกันก็มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือน้องโนลานั่นเองที่เพ้อแป๊บเดียวตอนนี้เข้าสู่วัย7 เดือนแล้วล่ะค่ะความน่ารักของน้องโนลาจึงทำให้มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามกันอยู่จำนวนมากสาวเจนนี่เองก็มักจะอวดความน่ารักของลูกสาวดั่งเช่นทุกครั้งไหนจะเป็นคลิปนอนตาแป๋วที่ดูแล้วตาโตสุดๆก็น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะจากนั้นได้มีแฟนคลับเข้ามาทักว่าน้องโนล่าในคลิปนี้ยิ่งดูก็ยิ่งคล้ายสาวน้อยสุดน่ารักอย่างน้องเดมี่ลูกคุณแม่ลิเดียมากๆเลยนะหลังจากที่พักงานในวงการบันเทิงเพื่อทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูกสาวอย่างน้องโนล่าอย่างเต็มที่สำหรับนางเอกซุปตาเจนนี่อรพัฒน์นาป้อมเพชรที่นอกจากจะเป็นภรรยาที่น่ารักให้กับสามีอย่างมิกกี้แล้วเธอยังทำหน้าที่ของความเป็นแม่อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียวละค่ะล่าสุดเจนนี่ได้เผยให้เห็นถึงมุมน่ารักระหว่างยายหลานผ่านทางอินสตาแกรมขณะที่คุณยายก็มาช่วยเลี้ยงน้องโนล่าด้วยการอุ้มให้นั่งรถเข็นเดินเข็นไปเข็นมาบริเวณลานจอดรถหน้าบ้านแม่ช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ